โอ้ยฟ้าวดีใจหลายว่าซั่นคอมเมนต์มา มีแค่ซื้อเข้ารอบอีสนะหรือบอสนะก็ยังบ่รู้เลยห้าวจังเนาะตื่นเต้นจังเนาะอวยจังเนาะว่าตีเฮ้ยร้อยพันหมื่นแสนหมอลำ แล้วเขาตั้งมาแค่ปีเดียวถึงแม้ว่าบอสนะแต่มีซื้อเข้านะในผู้ชิงนี่ก็ถือว่าซูเปอร์ละหัวใจคือผลงานโดดเด่นทำให้เขาเห็นมีโอกาสเข้าไปแข่งกับเขาได้ก็สุดยอดแล้วเธอเออนะชนะบ่ชนะอันนั้นน่ะบ่ได้เป็นปัจจัยสำคัญนะคะสำคัญคือหนึ่งปีมีผลงานโดดเด่นทำให้เขาเห็นจนได้ร่วมรายชื่อจ้าแค่นี้ก็ปลื้มปิติแล้ววันข้างหน้ามาดูกันป๊าดเนาะเออดีใจกับเขาแบบหัวอกหัวใจนี่บ่เป็นเลยเนาะเอ้ยว่าเราจะให้จิกต่อเด้อจะให้จิกต่อเด้อ <laughs> คอมเมนต์ได้จังใดอืมนะความคิด อืมงึดหลาย